ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ ก็ แน่นอนครับวันนี้ก็ต้องพูดถึงหลังเกมทีมชาติไทยนะครับ ที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆนะครับ มัน ขาดไปแค่ลูกเดียวนะครับ คือเริ่มต้นจาก เกมของคู่เกาหลีใต้นะครับเจอกับจีนนะครับ คู่นั้นเนี่ยผมแอบไปดูแวบๆนะครับก็ ต้องบอกว่าจีนเขาก็มา แบบรับเต็มตัวนะครับเรียกว่าอุดเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ยังโชคดีนะครับที่เกาหลีใต้สามารถยิงได้ 1-0 นะครับแล้วก็จบด้วยสกอร์นั้น มันทำให้ เกมของทีมชาติไทยเนี่ย มันมีความหมายมากๆนะครับเราก็หวัง ถึงมันจะยากนะครับแต่ว่ามันก็มีความหวังแล้วนะครับเพราะว่าเกาหลีใต้เขาก็ชนะจีนไปแล้ว นะครับไทยก็แค่ ก็ไม่แค่นะก็ต้องยิงให้ได้3ลูกนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ย ต้องบอกว่า เราค่อนข้างจะ เหมือนเร่งเกมนะครับค่อนข้างจะเร่งเกม มากไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มันมี หลายๆจังหวะนะครับที่ มันขาดขาดเกินๆนะครับบอลมัน ดูออกว่า มันเร่งนะครับบอลมันจังหวะมันจะขาดขาดเกินเกินขาดขาดเกินตลอดในจังหวะ จะจบจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยแรกๆเนี่ยมันก็เลย เหมือน อาจจะไม่ได้ มีประสิทธิภาพมากนักนะครับแล้วเขาก็มีเราก็ต้องบอกว่าสิงคโปร์นะครับมาดีนะครับเขาก็มาตั้งรับแล้วโต้แล้วก็มาค่อนข้างสู้ เล่นเพื่อศักดิ์ศรีจริงๆนะครับสิงคโปร์เนี่ยต้องบอกว่ามาดีนะครับ ไทยก็ เสียดายนะครับ มาได้ลูกแรกในนาทีที่37นะครับจากการที่เจ การได้เนี่ยก็คือเหมือนได้ฟรีคิกนะครับแล้วก็เล่นเร็วนะครับกองหลังของ ทางสิงคโปร์เขาเนี่ยเขาน่าจะยังไม่ทันตั้งตัวนะครับ ก็ธีราทรก็ จ่ายมาให้เจนะครับหลุดมาทางกรอบเขตโทษด้านซ้ายแล้วครับแล้วก็เจก็ cut back กลับมา เข้าให้ สุพนัท ยิงเข้าไปนะครับก็ลูกนี้ ก็ทำให้มันมีความหวังนะครับมันมีความหวังมากหลังจากที่แบบก่อนหน้านี้คือมันก็มีโอกาสยิงแต่มัน ยิงไม่เข้านะครับแล้วก็จังหวะก็ส่วนใหญ่ก็จะขาดขาดเกินเกินบอลขาดขาดเกิน พอมันยิงเข้าไปแล้วเนี่ยมันเอาแล้วครับทุกอย่างมันเหมือนกับว่า มันได้ปลดล็อกแล้ว มันก็มีความหวังนะครับ แล้วมันก็มีอีกจังหวะที่ได้ลุ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ครับคือลูก หลังจากโอกาสยังนำ 1-0 แป๊บเดียวนะครับสุภชัย ยิงไปติดผู้รักษาประตูนะครับหลุดเดี่ยวไปยิงติดผู้รักษาประตู น่าเสียดายนะครับคือถ้ามันออกนำ 2-0 เร็วตั้งแต่ครึ่งแรกมันก็จะทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วพอจบครึ่งแรก พอมันไม่ได้นะครับ คือไทยก็ มีโอกาสมากกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มากไม่ได้แบบ เหนือกว่าเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามีโอกาสจบมากกว่าแล้วสิงคโปร์เขาก็มีโอกาสโต้มา ได้ลุ้นบ้างเหมือนกันนะครับ พอเปิดมาในครึ่งหลัง นะครับ สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นนะครับคือเรา ก่อนหน้านั้นเรามีโอกาสยิงต้องบอกว่าเยอะมากนะครับจากสุพนัท โดยเฉพาะสุพนัทเนี่ยที่มีโอกาสยิง เยอะมากๆนะครับแต่เหมือน ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเร่งรีบไปเองหรือว่าการตัดสินใจที่ยังไม่เฉียบขาดนะครับมันขาดคำเฉียบคมไป นะครับมันเลยไม่เป็นประตูนะครับคือมีโอกาสหลายครั้งมาก แล้วกลายเป็นว่าจังหวะที่สิงคโปร์โต้มาเนี่ย มันมาทางซ้ายนะครับแล้วเขาก็ จ่ายมาให้ศูนย์หน้าเขานะครับอิรฟาน ลูกนี้ต้องบอกว่า ยิงเปี้ยงเดียวเข้าไปเลยนะครับ คือผู้รักษาประตูปฏิวัติเราไม่ได้มีโอกาสเซฟเลยยิงลูกนี้โอ้โห ลูกพุ่งเป็นจรวดเลยนะครับเข้าแบบ โอ้โหช็อกทั้งสนามเลยนะครับช็อก ทั้งประเทศเลย <laughs> ว่าง่ายๆคือเรามีโอกาสมากมายแล้วเราไม่ได้แล้วพอมันเข้าสู่นะครับ มาโดนยิง ตูมเดียวหายไปเลย เสมอ 1-1 ต้องบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนี่คือแบบ อะไรเล่นอะไรทำไม <laughs> มันหงุดหงิดงุนงานไปหมดนะครับกองเชียร์ แล้วก็มันมีการเปลี่ยนตัวนะครับก็หลายๆคนอาจจะมองว่าเปลี่ยนตัวช้าแต่ ก็ เข้าใจอิชิอินะครับก็อาจจะ ต้องรอให้ ดูให้เกมให้มันชัวร์ก่อนเพราะจริงๆก่อนหน้านั้นคือเราก็มีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับ การที่จะตัดสินใจเปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเขาคงจะต้องคิดนิดนึงนะครับเพราะว่าคือมันมีโอกาสแล้วมันแค่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับ แต่พอมาสักพักหนึ่งนะครับแล้วมันไม่ได้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนนะครับนาทีที่60กว่าๆมั้งผมจำนาทีแน่นอนไม่ได้ ก็เปลี่ยนทีเดียว3คนนะครับ ก็ส่งธีรศิลป์ลงมาส่งเจริญศักดิ์ลงมานะครับแล้วก็ส่งพีรดลลงมา ที่เซอร์ไพรส์หน่อยก็เป็นพีรดลที่มาแทนเจนะครับถอดเจออกไป ก็ มันก็เหมือนยังไม่ค่อยได้ผลนะครับ การที่ส่งเหมือนน่าจะเล่นปรับเป็น 4-4-2 ในแบบที่ ดันสุพนัทขึ้นไปเล่นหน้าคู่กับธีรศิลป์นะครับ แล้วก็ ส่งพีรดลลงมาคู่กับวีระเทพนะครับเจริญศักดิ์ทางขวา แล้วก็ สุภโชคทางซ้ายนะครับ มัน เปลี่ยนลงมาแล้วผมมองว่าคือมันก็มีจังหวะที่สุพนัทกับธีรศิลป์เนี่ย มาใช้จังหวะเล่น ทำชิ่ง ใช้ความเขาเรียกยังไงทักษะนะครับความสามารถเฉพาะตัวของสองคนเนี่ยที่ค่อนข้าง จริงๆน่าจะเหนือกว่านะครับเหนือกว่าผู้เล่นของสิงคโปร์เนี่ย มันก็มีจังหวะหลายครั้งนะครับแต่ว่ามันก็ยังทำไม่ได้นะครับ จนสุดท้ายเนี่ยมาจังหวะที่ จริงๆว่าต้องบอกว่า แฟนบอลน่าจะแบบโอ้โห เอาแล้วนะครับ <laughs> ยิงยังไงนะครับเพราะว่าสุภโชคเจ็บนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมองว่าโหแย่หนักลงไปอีกนะครับทีมชาติไทยเพราะว่าสุภโชคเนี่ยฟอร์มดีนะครับเล่นได้ดีแล้วมาเจ็บนะครับจังหวะที่ speed ขึ้นไปนะครับ ต้องเปลี่ยนเอาปรเมศลงมานะครับ แล้วก็กลายเป็นว่า ปรเมศนี่แหละนะครับมา ลงมาได้ไม่นานนะครับก็มายิงนะครับ จากกรอบเขตโทษด้านซ้ายนะครับล็อกเข้าขวาแล้วก็ปั่น ผมต้องบอกว่ายิงสวยเลยนะครับ ยิงลูกนี้สวยมากนะครับ ก็ทำให้ไทยกลับมามีความหวังอีกมีฮึดอีกรอบหนึ่งนะครับในนาทีที่ประมาณ70กว่าละ79 8เกือบ80แล้วนะครับ มันก็ทำให้เกมของไทยเนี่ยกลับมานะครับ แต่ เกมกลับมาก็คือบุกแบบ เรียกว่าไม่เอาเกมรับเลยนะครับมันก็ทำให้สิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์เขาก็ แน่นอนเหมือนกันนะครับเขาก็ค้ำหน้าไว้2หรือ3คนเลยด้วยนะครับเขาไม่ได้แบบลงไปอุดข้างล่างหมด นะครับเขาค้ำไว้เพื่อรอโต้กลับเราด้วยเหมือนกันนะครับ มันก็ทำให้หลายๆจังหวะที่สิงคโปร์โต้กลับมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห <laughs> ใจคอนี่โอ้โห คือเกมรับเราไม่เอาจริงๆนะครับเราลุยจริงๆอันนี้มันก็ จะบอกว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะเราต้องการประตูนะครับ เกมรับเราก็ไม่เอาจริงๆ เพราะฉะนั้นในจังหวะที่สิงคโปร์ตกมาแต่ละทีนี่โอ้โห ต้องบอกว่า ต้องหาผีไปผลักออกนะลุ้นกันแบบ โอ้สุดยอดนะครับ แล้วมันก็รอดมาได้นะครับจนมาในนาทีที่86นะครับ เป็นจังหวะที่ เปิดครอสจากด้านซ้ายนะครับเป็นเจริญศักดิ์ครับวิ่งเข้ามา เป็นจังหวะที่เขา ประตูเขาผู้รักษาประตูเขาปัดไม่พ้นนะครับแล้วไปเข้าหัวเจริญศักดิ์นะครับ โหม่งเข้าไป 3-1 โหตอนนี้เนี่ยมันทุกอย่างบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันทำให้เราฮึกเหิมเราให้ลุยกองเชียร์ในเชียร์กระหึ่มเลยนะครับ แต่สุดท้ายนะครับต้องบอกว่าแต่สุดท้ายคือหลังจากนั้นเนี่ยเรามีจังหวะอีกหลายครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกสุดท้ายที่ ต้องบอกว่า คือน้องมันคงเก่งนะครับเจริญศักดิ์นะครับธีรศิลป์ปล่อยให้เจริญศักดิ์ยิงเหน่งๆเลยโล่งๆเลยนะครับหน้ากรอบเขตโทษ เข้ามาใน กรอบเขตโทษแล้วด้วยนะครับอยู่ตรงกลางประตูเลย แต่ยิงลูกนี้ออกไปนะครับมันวาบออกไปโอ้โห ตอนนั้นเนี่ยแบบ คือเทแล้วอ่ะมันเหน่งมาก <laughs> คือมันก็มีกองหลังบังอยู่ก็จริงแต่ว่ามันมีช่องนะครับแล้ว มันโล่งแล้วไม่มีใครเข้ามาสกัดเลยนะครับ เป็นจังหวะที่โล่งมาก แต่ว่าเจริญศักดิ์ยิงออกไปนะครับลูกนั้น แต่จะไปโทษน้องมันไม่ได้นะครับมันก็เป็นความกดดันในการคือก็กะต้องยิงให้หนีมือผู้รักษาประตูอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็ออกไป มันก็ทำให้สุดท้ายนะครับ ทีมชาติไทยก็ ทำได้ ดีไม่พอนะครับชนะด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ ไทยเนี่ยต้องการผลต่าง3ลูกนะครับมันได้แค่2ลูกนะครับ ก็ จบ ด้วยการที่เราตกรอบนะครับแล้วก็จีนเข้ารอบไปนะครับ คะแนนของทีมไทยนะครับก็เท่ากับจีนนะครับลูกได้เสียก็เท่ากันทุกอย่างนะครับ เสียอย่างเดียวนะครับก็คือ เราไปแพ้จีนในบ้านนะครับนัดแรกที่เราเจอกันกับจีนแพ้เขานะครับ มันก็เลยทำให้ head to head เราสู้เขาไม่ได้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ เชียร์กันใหม่นะครับรอ ดูในยุคใหม่ๆของรุ่นใหม่ๆนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็น่าจะเป็น ครั้งสุดท้ายของ หลายๆคนนะครับที่ติดทีมชาติมานะครับ ก็ ต้องเสียใจด้วยกับน้องๆนะครับแต่อย่างกองเชียร์อย่างพวกเราก็ยัง ต้องติดตามเชียร์กันต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงยังไงมันก็คือทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็จากที่เห็นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ใน รุ่นใหม่ๆนักเตะรุ่นใหม่ๆของเราเนี่ยก็มีความสามารถ ที่น่าติดตามเลยทีเดียวนะครับรวมถึงผู้เล่นที่เราดึงจาก ที่เขามีสองสัญชาติผู้เล่นที่จากยุโรปที่มีเชื้อสายไทย เข้ามาด้วยเนี่ย หลายๆคนฝีเท้าดีนะครับน่าจะยกระดับ ทีมชาติไทยของเราไปได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ยังต้องตามเชียร์ ทีมชาติไทยดูพัฒนาการดูการเปลี่ยนแปลงกันต่อไปนะครับ ว่าเรา ในครั้งหน้าเนี่ยเราจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับมันก็ผิดหวังนะครับจบไปพร้อมกับความผิดหวัง แต่ว่าก็สู้กันต่อไปนะครับเราก็ยังตามเชียร์กันต่อไป สุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็มีข้อแนะนำติชมอะไรก็ฝากเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ